กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ ชื่อปริศนา อิรนพไพบูลย์ชื่อทางธรรมฟังน้อมกล้าจนนะคะชื่อเล่นชื่อกิมค่ะอายุ66ปีนะเป็นจิตอาสาประจำชุมชนภูผาฟ้าน้ำค่ะ จบการศึกษาระดับอริยปัญญาโท อริยปัญญาตรีนะคะแล้วก็กำลังศึกษาอริยปัญญาโทอยู่นะคะในชั้นปีที่2หรือ3ไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็ทางโลกนะคะป.โท สาขาสาธารณสุขศาสตร์ นะคะ วันนี้ก็จะมาขอส่งการบ้านทุกข์หายฉับพลันค่ะ ชื่อเรื่องที่ตัวเองตั้งนะคะ ระวัง ทำบาปทำกุศลจะได้บาปถ้าตั้งจิตไว้ผิดนะคะ เนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่า มีวันหนึ่งขณะที่เรากำลังออกกำลังกายอยู่นะคะ ก็มีจิตอาสาท่านหนึ่งมาบอกมาตามหาจิตอาสาอีกท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่านไม่เจอนะคะท่านก็เลยสั่งความกับเราไว้ว่าถ้าเจอจิตอาสาท่านนั้นน่ะช่วยบอกด้วยนะว่าให้อ่านไลน์ส่วนตัว ทีนี้พอเวลาผ่านไปไม่นานนะคะเราก็เจอ จิตอาสาท่านที่ได้รับกันว่าให้อ่านไลน์นะคะเจอทีนี้เราอยู่ใกล้ใช่ไหมเราก็แล้วพอดีตาเราก็เหลือบไปเห็นจิตอาสาท่านแรกที่สั่งความไว้ด้วยยังอยู่ในที่เดียวกันนะแต่ห่างจากเราคนที่สองนี้อยู่ใกล้เรานะคะเราก็เลยไปถามท่านว่า ท่านได้พูดคุยกับจิตอาสาท่านที่หนึ่งหรือยังนะคะ ท่านบอกว่ารู้แล้วรู้แล้ว เราก็บอกว่าเพิ่งเช้านี้เองนะตอนเช้านี้เองยังไม่ใช่อันเก่านะคือเราทราบว่าท่านส่งไลน์ทิ้งไว้ให้แล้วก่อนนั้นหน้านั้นแต่วันนี้ท่านมาย้ำอีกทีหนึ่ง หรือซึ่งท่านมีอะไรก็ไม่ทราบนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นความที่ต่อเนื่องกันนะคะทีนี้เราก็บอกไปเนี่ยที่ จิตอาสาท่านที่เราไปบอกให้ท่านทราบนะว่า อ่านได้พูดคุยเราก็ไปถามท่านว่า ตอนนี้ท่านนั่งใกล้กันใช่ไหมฮะกำลังฟังธรรมอาจารย์อยู่เนี่ยเราเข้าไปเราก็เลยบอกว่าได้พูดคุยกันหรือยังกับจิตอาสาท่านนี้นะคะ นี้ก็ ท่านว่ารู้แล้วเราก็บอกว่า เช้านี้นะเราก็ย้ำนะคะเช้านี้นะ ท่านก็ทำหน้าตาที่เราอ่านความรู้สึกว่าคือเหมือนรำคาญน่ะรู้แล้วอะไรเงี้ยนะคะทีนี้ ไอ้ความที่กิเลสเรามันเร็วมากนะคะ มันก็แสดงปฏิกิริยาออกมาทันทีนะคะเป็นคำพูดเลยนะคือไม่พอใจนะคะแล้วก็พูดออกมาเลยว่า เรามาบอกให้นะคะตามที่เขาบอกเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะ เราไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะคะคือจิตมันก็ขุ่นตอนนั้นแล้วค่ะเห็นปฏิกิริยาอย่างนั้นนะคะเสร็จแล้วเราก็กลับมานั่งฟังธรรมในที่เดียวกันนั่นแหละเพราะอาจารย์กำลังแสดงธรรมอยู่นะคะทีนี้ก็มาล้างใจตัวเองไงว่าเอ๊ะทำไม เราถึงทุกข์ใจนะคะ เราถึงทุกข์ใจอย่างนี้เพราะว่าอ๋อเราหนึ่งลืมเราลืมไปว่าเราทำมาเห็นไหมเราไปทำอย่างเงี้ยแสดงปฏิกิริยาอย่างเงี้ยกับคนอื่นมานะตอนนี้เราต้องมาชดใช้วิบากที่เราเคยไปทำกับคนอื่นมาอันนี้เราก็ลืมไปนะอันที่สองก็คือเราอยากได้ดีจากเขาเมื่อเขาแสดงปฏิกิริยาอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ชอบเพราะนั้นแสดงว่าเราในใจเราเนี่ยมาทำกุศลเนี่ยแต่เรายังหวังสิ่งตอบแทนเพราะว่าเราอยากได้ดีจากเขาพอไม่ได้ดีจากเขาปุ๊บ เราก็ถือสาเรายึดเราไม่ยอมใช่ไหมคะ และการกระทำเช่นนี้เนี่ยมันเป็นบาปใช่ไหมใช่แล้วเราเป็นไงผิดศีลไหมแล้วจากที่เราเคยว่าไล่ไปเนี่ยทุกการกระทำที่เราทุกเนี่ยเราผิดศีลทั้ง5ข้อนะคะศีลข้อที่1เราเบียดเบียนตัวเองศีลข้อที่2เราอยากเอาดีจากเขาโดยที่เขาไม่มีดีจากให้เรานะคะคือเรากำลังแสดงอาการพฤติกรรมคือการเป็นขโมย ศีลข้อ3เรากำลังจะ เสร็จสุขดังใจอยากนะคะคือให้ได้ สิ่งที่ดีๆตอบมานะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะสิ่งข้อที่4เราโกหกคือเราทำมาแต่เราเอาไปโทษว่าเขาทำเราให้ทุกข์นะคะสิ่งข้อที่5เรา อยากได้สิ่งดีที่เกิดขึ้นทั้งที่สิ่งดีนั้นเกิดขึ้นไม่ได้นะเราก็เกิดอาการชังคือโกรธไปเพราะอะไรเพราะเรามิจฉาทิฏฐิที่เราไม่ชัดในเรื่องกรรมนะเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้เราทุกข์นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับแก้ใหม่ว่าถ้าเราทำกุศลแล้วเรามีจิตเช่นนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้เนี่ยไม่ใช่เป็นบุญนะคือการชำระกิเลสนะแต่มันจะได้บาปแทนนะคะซึ่งเรามองดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะแต่พอเรามาขยายเนี่ยโอ้มันเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งมันเกิดกับชีวิตเรามาตลอดนะแต่เราเพิ่งมาประจักษ์ตอนนี้ว่าแค่เรื่องนิดเดียวเนี่ยนะมันสามารถที่จะผิดศีลทุกข้อได้นะและเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้เราเลยว่าตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องสังวรอย่างยิ่งเลยในการที่เราทำอะไรแล้วเราต้องไม่หวังสิ่งใดตอบแทนที่อาจารย์บอกว่าทำดีแล้ว ยอมให้เกิดเรื่องร้ายๆให้ได้นะคะยอมให้เรื่องดีไม่เกิดได้นะคะใจเราถึงจะผาสุกนะคะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เตือนใจตัวเองนะคะพอเรานึกตรงนี้ได้แล้วเราก็อยากได้ดีจากเขาโดยที่เขาไม่มีให้ตัวนี้แหละที่ทำให้เราทุกข์นะคะก็เลยต้องตั้งศีลว่าเราจะพยายามจะไม่เอาดีจากใครเพื่อตัวเองจะได้ไม่ทุกข์นะคะแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นด้วยเพราะมีสัมมาทิฏฐิที่เราต้องย้ำกับตัวเองค่ะก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับอากิมนะคะมาส่งบ่อยๆเลยนะคะจะได้มาเติมลีลาต่างๆนะคะในการที่เพิ่มปัญญานะคะพาพ้นทุกข์ค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะจะพยายามค่ะคุณรู้เฉงจะพยายามอยู่ค่ะ
ห้องเรียนนี้นะคะขาดผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ
มัน <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองจะต้องขวนขวายตัวนี้ค่ะ
เธอต้องการผู้หลักผู้ใหญ่มาส่งการบ้าน
ค่ะค่ะจะพยายามค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าเราจะเช็คการจบเราน่าจะได้นะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเคยขอจบแล้วทีนี้คุณรู้นิดหน่อยบอกว่าอากิมจะจบในค่าย3 ถึง 4ก็หมายถึงค่ายนี้ใช่ไหมคะ จะได้ส่งข้อความที่ขอจบอะค่ะ มันจะเช็คได้จากไหนคะ
ได้ค่ะอากิม สมัครรุ่น3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะสมัครรุ่น3ก็ จบในรอบนี้ 34นี้จบใน
จบในรอบนี้ได้ค่ะแต่จะต้องมาสอบ2 วันหลังค่ะ
อ๋อโอ้ไม่ทราบเลย
อีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่
ไม่เป็นไรค่ะถ้ามีเรื่องใหม่ก็จะมันจะได้พยายามคิดที่จะ <laughs> มาพูดก็คือทำให้เราขยันขึ้นค่ะว่าตอนนี้ตัวเองจะต้องฝึกตัวนี้อยู่เยอะเลยค่ะดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะเป็นเงื่อนไขที่ช่วยพัฒนาจิตวิญญาณเราให้ขยันขึ้นนะคะทำลายตัวขี้เกียจค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะอากิมคะนิดหน่อยฟังอากิมพูดแล้วมีคำหนึ่งของอากิมที่นิดหน่อยว่า เป็นคำสำคัญเลยอากิมไปบอกเพื่อนว่าที่ หลุดออกมาเป็นคำพูดน่ะ
ค่ะ
คือคำว่า
ไม่ใช่ของเรื่องของเราสักหน่อย ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อยเนี่ยนะคะ
เออเออเออ
นิดหน่อยคิดถึงคำนี้น่ะเป็นคำที่จะบอกกิเลสอากิมเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ว่า ไม่ใช่เรื่องอะไรของเราสักหน่อยทำไมเรา มาทุกข์ ทำไมเรามาทุกข์เพราะว่านี่เป็นเรื่องของคนอื่นเลยนะ
เออ ค่ะ ใช่
กิเลสยังไปเกี่ยวมาทำให้เราได้ ทุกข์ใจได้แต่ก็เป็นประโยชน์ตรงที่อากิมได้เห็นเขานะคะได้เห็นกิเลสตัวนี้นะคะ
ค่ะ
มันเป็นคำย้อนเขานะคะเมื่อกี้ฟังอากิมพูดกลับไปบอกกิเลสแล้ว
ค่ะ
มันเรื่องอะไรของเธอ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่เรื่องอะไรของเธอสักหน่อย
ขนาดเรื่องของคนอื่นตัวเองยังมาทุกข์ได้นะ
ค่ะ
มันช่างโง่พิเศษเหลือเกินที่ก็ขนขวายหาเรื่องทุกข์มาให้กับตัวเองเนาะทีนี้หน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะที่ให้ปัญญาเสริมนะคะมีท่านอื่นเสริมอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะอ่อนอยากจะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะน้องออนค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นการบ้านที่ชัดเจนมันชัดเจนตรงที่ว่าถ้าเราไม่ชัดไม่เชื่อไม่ชัดนะคะในผลของการกระทำที่เราได้รับกุศลอกุศลเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราผิดไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกเราผิดมาไม่รู้จะกี่ล้านครั้งแล้วเนี่ยใช่ไหมคะเราก็ทำทำทำไปโดยที่เราไม่ได้กลับมาใคร่ครวญไงคะเราไม่ได้ใช้เตวิโชสามไงพอเรากลับมาปุ๊บโอ้โหเราเห็นถึงความว่ามันดูมันเรื่องเล็กนิดเดียวนะคะถ้าไปพูดกับคนทางโลกอะเนาะแต่พอมันมาตีความเป็นทางธรรมเนี่ยโอ้โหนี่มันมิจฉาทิฏฐิซึ่งเราสั่งสมมาโดยตลอดเลยแล้วมันก็เลยอัตโนมัติเห็นไหมคะเร็วมากเลยมันพุ่งออกไปทันทีเลยอย่างเงี้ย
ถ้า ค่ะ
เพราะนั้นก็เมื่อกี้ว่าจะสรุปนะคะว่า สรุปแล้วถ้าเรายังไม่ชัดเจนเรื่องนี้เนี่ยสัมมาทิฏฐิ10ข้อที่1นะคะที่บอกว่าทานที่ให้แบบมีจะมีผลได้เนี่ยเราต้องมีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคะว่า เชื่อชัดเรื่องกรรมว่าเราทำมาไม่ใช่ไปโทษคนอื่นใช่ไหมคะเพราะโทษคนอื่นเนี่ยมันเดินมรรคแปดผิดทันทีเลยเพราะว่ามันเริ่มต้นมาก็จุดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้วอ่ะเม็ดต่อไปมันจะถูกได้ยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะได้ ปัญญาเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมคะเพราะมันเดินมรรคผิดแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ